โอ้โหดูฮะ ชาวบ้านเขาตากข้าวกัน นี่ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ต้องเอามาตากกันอย่างนี้แหละฮะเนี่ย เอามาตากที่โรงเรียนนะ บริเวณสนามกีฬานะพอดีช่วงนี้ช่วงปิดเทอมด้วยนะ ชาวบ้านก็ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ แวะพามาชมการตากข้าวของชาวบ้านแถวบ้านบักจรังเราเนี่ยฮะนะนี่ฮะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ต้องเอามาตากกันนะเพื่อที่ให้ข้าวมันแห้งนะ ก็เป็นสนามกีฬาของโรงเรียนบ้านบักจรังนะ เนี่ย เห็นไหม นี่นะวิถีชาวบ้านเรานะ นี่แหละครับก็ ชาวบ้านก็เอาข้าวมาตากกันไว้นะแล้วก็คอยเกลี่ยคอย พลิกข้าวเพื่อให้มันแห้งเร็วนะ ก็มาดูแลกันทั้งวันแล้วโอ้โห ใน สนามกีฬาที่เป็นลานปูนนะอันนี้น่าจะเป็นสนาม พวก สนามบาสสนามบอลเล็กๆนะ ข้าวสวยๆเห็นไหม นี่แหละก็เป็นวิถีชาวบ้านของคนแถวนี้กันนะ นี่ นี่แหละครับชีวิตชาวนากว่าจะได้ข้าวมากินในแต่ละปีนะได้มาขายก็โอ้โหราคาก็ไม่ค่อยจะมี ปีนี้โอ้โหราคาตกแบบฮวบฮาบเลย ดูครับกว่าจะได้ข้าวขึ้นยุ้งกว่าจะได้ข้าวไปขายเนี่ย นะต้องเกี่ยวมาแล้วก็เอามาตากกัน พอมาตากก็ต้องมาเดินเกลี่ยเดินเนี่ยพลิกข้าวกันอย่างนี้แหละฮะนะเนี่ย ใช้คราด นี่ เนี่ยเรามาดูข้าวที่เขาเกี่ยวมาแล้วเนี่ยยังเปียกๆอยู่เลยเนี่ยฮะเนี่ย ก็ต้องมาตากกันไว้ฮะ อันนี้จะตากไว้สักกี่แดดเนี่ย
2 วัน
2 วันนะ2 วันก็แห้งเลยนะ เนี่ยฮะ ใช้เวลา2 วัน แล้วกลางคืนตากไว้ไหม
กลางคืนก็พับไว้
อ๋อ กลางคืนก็เอาห่อไว้
จ้ะ
ก็มี ตาข่ายเขียวเนี่ยห่อหุ้มไว้นะ
แดดออกค่อยมาเปิด
พอตอนเช้าแดดออกก็ค่อยมา เปิดแล้วก็มาเกลี่ยกันแบบนี้อีก นี่แหละฮะ มันไม่ใช่ง่ายเลยฮะนะเนี่ย ปีนี้เนี่ยเห็นนะ ก็มีบางส่วนที่รอตากกันอยู่นะเนี่ยมีพื้นที่ก็ต้อง แบ่งปันกันนะชาวบ้าน ก็ขอความอนุเคราะห์ของโรงเรียนนะ ขอใช้สถานที่ในการตาก นี่แหละ ก็เป็นหนึ่งของวิถีชีวิตเราทุกวันนี้นะแต่สมัยก่อนก็จะเป็นแบบว่า หวดข้าว นะเป็นการ นวดข้าวเองโดย ชาวบ้านนวดข้าวมันก็จะเป็นข้าวที่แห้งแล้วมันก็สามารถที่จะเอาขึ้นยุ้งขึ้นเล้าได้เลยนะ แต่สมัยนี้ เราเกี่ยวข้าวเปียกโดยใช้ รถเกี่ยวมันก็เลย ยังไม่แห้งนะก็ต้องเอามาแบบนี้แหละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผม